Hello พวกเธอ วันนี้เราไปดูหนังไทยแนว comedy ที่ขนเอานักแสดงสุดฮามาร่วมแสดงอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นแน็กชาลี อาร์ตี้ธนชัดตั๊กบริบูรณ์ แล้วก็ดาวตลกชั้นนำอีกมากมายเลยนะ ฮาศาสตร์คือมหาวิทยาลัยที่ผลิตตลกชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ก่อตั้งขึ้นมาอย่างลับๆ เป็นเวลายาวนาน ตลกทุกรุ่นเนี่ยต่างก็เคยเรียนแล้วก็ฝึกฝนความฮากันมาจากสถาบันนี้ทั้งนั้นเลยนะพวกเธอ จนกระทั่งเมื่อตลกเริ่มดวงตก ตกอับ คาเฟ่ปิดต้องเร่ร่อนไปเล่นตามร้านหมูกระทะ สถานการณ์ของตลกกำลังเข้าขั้นวิกฤต ดังนั้นเนี่ยผู้ที่จะมากอบกู้วิกฤตครั้งใหญ่ และพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสองคู่ซี้สุดป่วน นักศึกษาสุดแสบของมอฮาศาสตร์ เมฆและหมอกพร้อมกับแก๊งสุดทีนอย่างหินและเพชร ที่ต้องมาแบกรับภารกิจอันหนักอึ้ง อนาคตของตลกทั้งประเทศชาติเนี่ยเป็นเดิมพันเลยนะ โดยมีถนนหญิงสาวลึกลับมาเป็นตัวแปรสำคัญในภารกิจครั้งนี้ด้วย
เราอะอยากนั่งเป็นแฟนทางที่ดีเนี่ย นั่งในใจเราก็ได้
แต่ขอบใจนะ ที่อยู่เป็นเพื่อน
ไปดูนะจ๊ะฮาศาสตร์ วันจันทร์ที่ 3 เมษายน เวลา 11:10 น.ทางช่อง True Thai Film ช่อง 137 และ 236 วันนี้เจเจไปแล้วนะ บาย
อย่าดึง
ทำไมคะ
อันนั้นไม่ใช่ครับ
มันสุขจนล้นหัวใจ